บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดตำบลบ้านกลางครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเพิ่นมีทุกเสาร์วันอังคารนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ผมพามาเลาะชมบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พามาเลาะเบิ่งสินค้าอาหารตามฤดูกาลครับ
ถ้าหน้าขาวบอกแม่สูตรค่ะ หน้าค่ะ
ปลาเอี่ยนเนาะ
คือใส่คืองาม
เพิ่นขายโลจังไดเนาะทั้งนี้
280จ้ะ
อ๋อ280โลละ280ครับปลาไหลปลาไหล
แค่ได้ไหนจะมาคือมีความสุขคือมีวาสนาแท้นี่ป่านี้กับป่านี้ค่ะมันคนละอย่างแม่นบ่
แม่เราอยากได้ตัวใหญ่เอาตัวนี้เทได้บ่
อันนี้ป่าหยังเขาเอิ้นน่ะ
ระวังออกเด้อในถุงเจ้านะ
อันนี้ป่าหนูบ่ ถุงอะไรสิไปก่อนนะลูก
<laughs> ในถุงจะไปก่อนแล้ว
อันนี้ป่าหนูนี่ป่าคบแม่นบ่
ปลาไหลปลาไหลโลละ
อันนั้นปลานาง
280 บาท ปลานั่งบ่ครับปลาเนื้ออ่อน
อันนี้ปลานางบ่
แม่นครับปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน เอาสองแปด
เอาไปต้มยำ
สองแปด
อ่อนซ่อนบู๊ยเพิ่นเฮ็ดจังใดเอานี่
มันจะได้
ช่วงนี้ฤดูกาลนี้ก็จะเป็นพวกนี้นะครับเป็นเห็ดละโงกแน่ เห็ดระโงกเหลือง เป็นเห็ดละโงกเป็นหอยเป็นปูหน้าปลาหน้าไปซะนะครับพี่น้องครับ <laughs> พอเอาไปเฮ็ดจังไดกินครับปลานี่
ไปนั่นก็ได้ทำไอ้แกงส้มไอ้ต้มส้มไอ้แบบอะไร
เอาไปต้มส้ม
น้ำจุ่มนะจุ่มจุ่ม
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มเออเลจิ้มจุ่มได้ถ้า
ทำได้กินได้ทุกอย่าง
แกงกับหน่อไม้ก็ได้หมด
อ๋อ ครับ เขาเรียกปลา
ปลาสวายเหรอหรือ
ปลามัน
อ๋อคล้ายๆ
ไม่ใช่
ปลาอะไร
สวายไหม
ปลาหวายมันเป็นคล้ายๆปลาไอ้
สวายเนาะ
เอาเบอร์เก้า
นั่น
ลูกผสม
ปลาเพาะ
ปลาเผาะมันปลาเผาะถ้าปลาสวายหัวมันจะแหลมตามจะสูงอันนี้ตามันเตี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ผมดูไม่เป็น <laughs> คิดว่า
ไก่ปลาเลี้ยงหรือเปล่าล่ะ
ปลาเขื่อนลำปาวอะไรวะ
ปลาเขื่อน
เขื่อนลำปาวไอ้มันมาเยอะจริงๆ
อ๋อ เออ <laughs> แม่บอกปลาเขื่อนลำปาวมาเยอะมาก ปลาจากเขื่อนลำปาวครับ โอ้เดี๋ยวพี่น้องครับเลาะออกไปทางนอกคนจะเป็นสินค้าทั้งไทยเฮา สินค้าทั้งฝั่งไทยเฮาก็มีเด้อ แล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนำกันครับ เป็นจังไดเนาะทางนั้นเนาะ
ฮะ เดี๋ยวมาขายเสื้อเห็ดจังหวะเขาก็มา สนใจอยู่ว่าสิบอกไอ้เก่งมาเอาเสื้อเห็ด
เขาเชื่อเฮ็ดอ๋อ
เครื่องก็มีบ่
เชื่อเฮ็ดหยังนะครับ
โอ้เป็นน้ำเกลืออันนี้เป็นอันแบบเป็นอันเป็นถุงเป็นก้อนเป็นหยังเรา
อ๋อ
มันเราติเลย
ครับเป็นก้อนมันแบบว่ามันได้คุ้มในมุงอันนี้รุ่นใหม่ครับเป็นผงโรยเลยบนต้องคุ้มบนต้องคุ้มครับผม
บ่ โรยอย่างเดียวเลย
ครับโรยแล้วเอาหญ้าทับบางๆบนต้องคุ้มครับ
เฮ็ดละโงกบ่
นี่เห็ดละโงก
นี่ครับละโงกเรียงนี่ครับนี่แบบ
ปาด
ถุงเท่าไหร่ก็อีพอขาย
คู่ละ100ครับถุงละ 60 บาทครับผม
คู่ละ100
เชื้อเห็ดละโงกเห็ดละโงกเห็ดปวก
เลือกอะไรครับ นี่ครับนี่เห็ดปวกครับนี่เห็ดละโงกครับ
นี่ครับเสื้อ
อ๋อพี่เด้พี่เด้
นี่เบอร์โทรไว้พร้อมเพื่ออยากได้หลายสั่งได้ปลูกไปไร่2 ไร่ครับผม นี่ละโงกขาวครับนี่ เลือกเอาครับ
ละโงกขาวละโงกเหลือง
ครับเลือกเอา
เชื้อเห็ด
ห้วยรถไหม
เชื้อเห็ดพี่ ครับดินว่านไปในเดินบ้านก็ได้กิน
คันมันเกิดแล้วเอิ้นข่อยนำนะ
อยู่ไสล่ะ
เมื่อก่อนเราซื้อเป็น
ปุ๋ยครับ
เป็นดอกกันเมื่อเนาะ
เป็นเชื้อเห็ดก็มี
ตัวนี้ไปห้วยเลย
ไปครับเลาะเบิ่งบรรยากาศขึ้นไปข้างบนจะเป็นตลาดของฝั่งไทยเฮาเด้อครับ อู้ พุ้นน่ะ คนก็หลายคือกัน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนำกันครับว่าพี่น้องทางไทยเฮาเพิ่นขายสินค้าตัวใดแน่นะ นานแล้วเด้อครับที่บ่ได้มาเลาะตลาดทางบ้านหนาดนครพนมเป็นเดือน เดือนกว่า 2 เดือนแล้วครับที่บ่ได้มาทางนี้ เดี๋ยวผมจะพาเลาะขึ้นไปเบิ่ง มีทั้งพี่น้องทั้งไทยแล้วก็พี่น้องทั้งลาวเด้อครับ ที่เพิ่นมาซื้อสินค้า เพิ่นมาซื้อสินค้าทางฝั่งไทยเฮานะ เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งครับ ป๊าด เป็นปลาหยังซะทางนี้ มีทั้งสดทั้งเอือบ
อันนี้ขาย แม่ขายโลเท่าไหร่ครับ
ปลายอน ปลายอน
มันปลากดลงไหม
ปลากดแฮงงามแม่พุ้นนะ ปลายอนครับ ตัวนี้ปลายอน ปลายอน ปลากด
170
160 170 บาท
ยังหายใจอยู่
ยังหายใจ
สดกว่านี้บ่มีแล้วแม่เรา ถ้าสดกว่านี้ก็ไปโดดลงหนองเด้อเพิ่น
มุดน้ำเอา
มุดน้ำเอาในหนอง อุ้ย
70 งามเลยเนาะ
เอาไปต้ม
สีเพิ่นนั่นนะ
กด มันกดเหลืองอยู่บ่แม่แบบนี้
กดเหลืองจ้ะ
กดเหลืองเนาะ
บ่แม่นกดฟาง กด
กดเหลือง
กดเหลืองสดๆเลยครับ
งามคือคนซื้อ อ้วนคือคนขาย
<laughs> งามคือคนซื้อ อ้วนคือคนขาย แม่ค้า แม่ค้าละหุ่นดีกะดอก เพิ่นยังว่าเพิ่นอ้วน
ตลาดไทยลาวบ้านนาด
ผู้ใดมีโอกาสก็แวะเข้ามารับชม แวะเข้ามาเบิ่งสินค้าทางนี้ได้อครับ ของป่าอาหารตามฤดูกาลก็หลาย ปลาก็สดครับ สดๆ สดๆเลย กดเหลือง เพราะว่าปลาอาไซนี่ก็จะเป็น โอ้ หลวงพ่อยังครับ กันกับวัดอยู่ ไป พุ้นเด้อพี่น้อง ตลาดไทยเฮาต้องขึ้น ย่างขึ้นขั้นบันไดไปพุ้น เชื้อเห็ด
มีทุกเห็ด
มีซุเห็ด มันจะเกิดบ่ล่ะ เฮาไปปลูก
เดี๋ยวไปหว่านที่ไส
นำเหง้าไม้ ฮ่มไม้
เห็ดปวก เห็ดผึ้ง
เอ้ย โอ้ เพิ่นมีหลายเชื้อนะ เชื้อเห็ดฟาง เห็ดปวก เห็ดผึ้ง
เดี๋ยวนะคะแม่
ไปหว่านไว้โลดบ่ครับ
ถุงเท่าไหร่นะครับ
35 ค่ะ 3 บาทจ้า
แล้วเขาต้องเอาไปหว่านไว้จังไดครับเนี่ย
เขาต้องขุดหลุมฝัง แม่เอาจักถุงคะ 3 ถุง 100 จ้ะ
ฝังหลุม
ขุดหลุมฝัง
จ้า เห็ดผึ้งถุงเดียว นี่ชุมเฮา
<laughs> ผมหาซื้อกินเห็ด ปลูกวันนี้กินปีหน้า ไป ขึ้นบันไดเพิ่นเด้อครับ จั่งแม่นฝั่งไทยเฮา ไอ้สินค้าทางไทยเฮาช่วงนี้ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลครับ เป็นทุเรียน ทุเรียนเด้อครับ ทั้งพี่น้องลาวทั้งพี่น้องไทยแหละครับ มาซื้อ หมอนทองโลละ 100 โอ้ เพิ่นขายโลละ 100 เท่านั้นบ่ โลละ 100 หมอนทองจันทบุรี มีหลายราคาครับ เดี๋ยวส่องทางพี้นำเพิ่นก่อน โลละ 80 บาท ชะนี ชะนีไข่ โอ้ หมอนเพิ่นขายโลละ 100 เด้อครับ หมอนทองกิโลละ 100 บาทครับ ช่วงนี้ราคาน่าซื้ออยู่เด้อครับ ถือว่าบ่แพง กิโลละ 100 แต่ว่ามื้อนั้นแอดมินไปมหกรรมทุเรียนอยู่ทางบ้านนะครับ เพิ่นขายหมอนทองภูเขาไฟอยู่กิโลละ 80 บาทประมาณนี้นะ แอดก็เลยบ่ได้ซื้อครับช่วงนี้ ผลไม้ตามฤดูกาลครับ ป๊าด ช่วงนี้ผลไม้เด้อครับ ตามฤดูกาลครับ บ้านเฮาก็จะเป็นผลไม้ละช่วงนี้ มีทั้งเงาะ
แม่บ่ได้เอาโทรศัพท์มาเลย
เอากล้วยนะ สอนให้แต่มา
ค่ะ
นี่มันได้ลืมเลยดิ
มัดละ 10 บาทบ่แม่ บอกให้แล้ว เอามาใส่ต้ม เอาให้ผมนะ จักยังมัดนะ 10 บาท 10 บาท
บาท
เอาไปใส่ต้มไก่ต้มปลาครับ
ใส่ต้มไก่ต้มปลาอร่อย
เพิ่นมีหยังอีกบ่ 10 บาท เอามาใส่กันให้มันเป็นจัก 20
ยังบ่แกะ อันนี้ก็เลย ยังบ่แกะก็เอาบ่ 10 บาท แต่ตะไคร้ 10 บาท
เนี่ย คนมีค่า
คนมีค่า
หัวคิงไข่
ตะไคร้ 10 บาทเหมือนกัน เอาไหมคะ
บักใหญ่หนึ่ง
หัวปลีจักบาทครับ
หัวปลีจักบาทคะ หัวปลีจักบาท
3 อัน 10
หือ
สามอัน 10
ใส่ถุง
สามอัน 10
สามอัน
สามอัน 10 โอ้ยเนาะ เอาใส่มาครับ ใส่มา พอดีแหละ เอาไปตำก็ได้ ไปตำไปซุปไป
ไปซุปก็ได้
แม่นครับ
แกงก็ได้
เพิ่นก็ขายถืกนะฮะ สงสัยสวนเจ้าของบ่ครับ
ของเจ้าของ มันบ่ค่อยขายแพงดอก
ตัวนี้ 10 ตัวนี้ 10
เป็น 20
20 บาท ผมอยากได้ข่าพอดีเด้อครับ อู้ ข่าแม่เราปอก
ตะไคร้บ่เอาบ่คะ
ตะไคร้หลายหลายครับแม่ <laughs> เต็มคูสระอยู่ครับ
แม่ ใครก็ปลูกกิน
มันปลูกง่ายครับตะไคร้นี่
ปลูกไข่ปลูกง่ายแม่นความ ค่ะเพื่อมันแล้วออกนอกมัน 2 3 4 40ค่ะ80
ครับ ครับมันหมานแม่มันหมานครับ
จ้ามันหมานขายดีขอบคุณค่ะ
ครับ
ว่าสิกินเลือดแปลงบ่มีซ้ำ
ผมมี
ซื้อปี
3 ปีพุ่นเด้นี่จังได้ 10 บาท
ป๊าด
บาทถูก
3 ปีพุ่นบ่แม่
จ้า3 ปี10
โอ้ย
บาท
3 ปีจังได้10 บาท
ปวดโพด
3 ปี10 บาทถูกมาก
3 ปีจังได้ 10 บาท
ถูกคักถูกแน่พี่น้องครับ3 ปีจังได้10 บาทพอละ ขายอยู่3 ปีจังได้10 บาทครับทั้งนี้ สวนเจ้าของเองนะครับ ทั้งกล้วยมันสวนเจ้าของเบิดบ่พ่อ ของเจ้าของทั้งเบิดเด้อครับเพิ่นขายถูกๆเด้อทางนี้ เป็นกล้วยเป็น กล้วยเป็นบักถั่วบักพริกบักแตงไทยครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดครับ แต่ว่าข้างบนนี่ส่วนหลายเราจะเป็นพี่น้องไทยเฮา เป็นพี่น้องฝั่งไทยเด้อครับเพิ่นเอาสินค้าขึ้นมาขายไหม เดี๋ยวไปรอชมบรรยากาศนำกันข้างในอีกครับ คนหลายอยู่แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลครับขายดี ปลูกปีนี้กินปีหน้านี่ทุเรียนเนี่ย ทุเรียน
ปีหน้าได้กินเลยไข่แล้ว
ปลูกปีนี้กินปีหน้าเลยนี่มันต้นใหญ่เลย ต้นใหญ่ต้นใหญ่ ช่วงนี้ฤดูกาลผลไม้ตามฤดูกาลครับเป็นทุเรียนนี่ ทุเรียนเงาะ โอ้หลายครับ ผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเฮาคนก็หลายหลายครับมื้อนี้ เดินชมบรรยากาศได้ครับมื้อนี้คือสิบ่ได้เน้นของ
6 ไร่ครึ่งเลยทางโน้นขับก็
โอ้คนหลายเลย
คนหลาย ยื้อมันไปถึงบ่ไปแล้ว คือมันมาบ้านก็ ก็ถาก
เก็บบรรยากาศในเบิ่งครับเพราะว่าของข้างบนจะเป็นของทั่วไปแบบของบ้านๆเฮานะครับ เป็นผักนางอ่างหญ้าพืชผักทางการเกษตรไปซั่นล่ะ
นี่แหวนไปซื้อวัดไปซื้อมือ หมู
กินกับหัว
ปลาสดๆปลาสดๆข้างบนตลาดไทยเฮาก็จะมีสินค้าหลากหลายตามฤดูกาลคือกันครับ ปลากดปลาย่อนปลากดเพิ่นสดแห้ง
ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงละ20ครับ อ๋อถุงละ20 สองถุง30ครับ สามหัวสี่หัว สองถุงเราก็ยังให้30 บาทอีก ลดอีก
ลดแลกแจกแถมขายถูกบ่พอ
9 บาทเลยครับ ปลาโขงปลากดเราก็ยัง
ทีมงานแม่บ้านไปรอทางใดเนาะ แถวนี้จะเป็นสินค้าจากฝั่งไทยเฮาเด้อครับส่วนหลายเราจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็จะมีทั้งไทยทั้งลาวครับที่เพิ่นขึ้นมาซื้อสินค้ากันนะ และนี่ก็แม่นครับ
เที่ยวอยู่เดือนนึงแล้วพี่เสียยากก็บ่ได้ใช้ยา
แดดมาแล้วแดดมาแล้ว ผลไม้ตามฤดูกาล นี่เด้แมงแข้งนี่ แมงแคงคอ แมงแคงคอแข้งข้าวสารทางนี้เพิ่นกินดีเนาะ
แข้งข้าวสาร20 ถึง 50
นี่เด้นี่ บ้านเฮาบ่มีเด้อครับแมงแคงอันนี้ไหม
ไอ้จิปมไอ้จานใหญ่อยู่เท่าไหร่ครับ100นะครับ
แมงจีหลอจิผมใส่ขี้ให้แล้ว
จานเล็ก50ใส่ขี้ให้เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ผมเราบ่เคยกินแมงแคงอันนี้ไหม
แมงแคงข้าวสารดีกว่า50บ่ครับจานใหญ่
20 บาทกับ50 บาท
แข้งข้าวสารเนาะ
แต่บ่รู้ว่ามันเป็นรสชาติแนวใด
ลองดิ ซิมเบิ่ง
ซิมเบิ่งก็ได้เพิ่นขัวมาแล้วบ่ครับ อ๋อ
ซิมแบบดิบ
ผม มันกินดิบได้ อ๋อ เพิ่นจะเอาไปตำแจ่วตำอันนี้เนาะ สิไปเฮ็ดพวกแจ่วได้ครับ ผู้เพิ่นมักมันก็จะเป็นกลิ่นหอมแบบเฉพาะตัวของมันนะ เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของแมงแคงนั่นแหละครับ อาหารทะเล อุ้ยแดดฮ้อนครับ แดดขนาดเลยครับแดดฮ้อนฮ้อนมัน ทางนี้ห่านขายหมูเปิดอีโต
ได้แน่นอน มี50 โล คนละราคานะ
ขายดียังกระแจกครับมายำใดยำนั้นเด้อครับร้านนี้เพิ่นขายดีดีเพิ่นเป็นเจ้าใหญ่แล้วเพิ่นป้าเต็มรถอยู่ เต็มท้ายรถเลย
เป็น240
อู้แดดฮ้อนแล้วครับ โอ้ย
ก็ถึงมาแล้วเขาต้องเลาะให้มันสุด
แดดฮ้อนแล้วบัดนี้
ปูน้อยตัวละ5 บาท
เอาไปปล่อยแม่จริง
ปูน้อยแล้วตัวละ5 บาทเด้อครับเด้อ
อยู่ในถังก็มีค่ะตัวละ5 บาท
อ้วน มีหลายนะครับเด้อ
ปูตัวละ5 บาท
จานละ50 บาท
ถูกๆจ้าจานละ100จ้า สวยๆค่ะ
ตัวนี้เพิ่นเอิ้นปูหยังก็ครับแบบ
ปูดาวค่ะ
ปูดาว
จ้า
จานละ50 บาท
ปูบนฟ้าค่ะ
อาหารทะเลครับทางนี้มุมนี้ อาหารทะเลสดๆครับ จะอยู่ข้างบนตลาดฝั่งไทยเอาพี่ได้พี่น้องครับ ไปเดี๋ยวรอเข้าข้างในก่อนครับ อากาศร้อนร้อน มันก็จะมีหลายอย่างครับทั้งบนนี่จะเป็นพวก ผักนะครับส่วนหลายเราจะเป็นผัก พืชผักทางการเกษตร นี่ไงต้นยางนาเนี่ย
ฝากร้านด้วยครับพี่ ช่องไหนของพี่ช่องไหนไอ้เก่งเขยอุบลคนเมืองเขียนครับผม
โอ้ครับเคย
ฝากเลยด้วยครับเด้อ มะปราง
ข้างบนในส่วนหลายเลยนะครับ จะเป็นนี่แหละพืชผักทางการเกษตร สินค้าจากหัวจากสวนนะครับ ของไทยบ้านเพิ่นเก็บมาขาย เอาครับพี่น้องครับนี่ละบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับเพิ่นมีทุกเสาร์วันอังคารเด้อพี่น้องครับ